นี่ครับไก่ผูซุ้มนี่ครับ นี่ เดือยกำลังตุ่มๆนี่ เดือยกำลังตุ่มๆ เขาแก้ให้เอาออกนี่มิจะกำลังงามๆเลย สองร้อยโต ผู้ใดอยากได้มาเอาเลย นี่ สีขาวนี่ ใครอยู่ใกล้มาเอาเลยเด้อนี่ไก่มันกำลังนุ่มๆ เขาแก้ให้เอาออกสองร้อย เดือยกำลังตุ่มๆอยู่นี่ พอดีกิน แก้ให้จับออกมันหลายพอด กำลังงามเลย เนื้อบ่หยาบมาเอาเลยครับ มาเอาเลยครับนี่โอ้โห ไก่ผูมันหลาย เขาแก้จับออกนี่ ยังงามๆทั้งนั้นเลย เนื้อยังบ่หยาบเลย ไก่พอดีกิน หลาย เดือยยังตุ่มๆอยู่ เดือยหัวจะ โผ มันปีแต่ไก่แม่อะไร กำลังงามๆ แก้ให้จับออก เอ้ย